มันสาวอ้วนมันเนี้ย
อาหารเช้าอุ้ยจ้ะพี่น้อง ต้มปลาดุกอุ้ย ป่นปลาดุกอุ้ยแจ่วพริกดิบมันก็เข้ากันอำลำแล้ว
ต้องคนกินเป็นยัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ ป่นปลาต้ม ปลาใส่กบ
ป่นกบ
ป่นกบกับปลาป่นใส่กันเลย ต้มใส่กัน
ยายกินถ้วยได้ยาย
เลือกเอาโลด ส่ำกันโลด
กินถ้วยได้ก็กิน
กินถ้วยน้อย
นี่กินถ้วยนี้ กินป่นถ้วยนี้
หาม หามเอ้ย ค่ะ ได้เลย ลง ลง ลง
ต้มกบ ต้มปลาใส่ผักกะแยงอ่อน หอมๆ เลย สดชื่นเลย ฮ้อน
นั่งอยู่ตรงไหนลูก
ต้มปลานี่ครับ
เออ
แจ่วพริกดิบ
คือออกไปเมียนบ่ถ้วยปน หอมจ้ะ ใช่ มีกิน เมื่อกี้เอามา เออ มันไปต่างประเทศเลยลูก มันไปต่างประเทศ
มาหน่อย แม่ มาหน่อย
อยู่ไส
นี่แหละนี่มาหน่อย
มันเห็นอะไรอยู่ลูก
นอน มาหน่อยลงมาหน่อยแม่ เอามาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินนมอนุมามา
ขยะขยะ
ไปเล่นบอลบางครั้ง
ไปหาล้างมือมากินข้าวไปไป ล้างมือมากินข้าวเร็ว
หวานดิ น้ำน้ำน้ำเอ๊ะ นี่ นี่ดูนี่
ยายปลาให้มันหน่อย ปลา ไปจานนะ
อืม
คนจานให้กากินอะไรข้าวเล็กกินอาหาร
มาค่อยจะกินข้าว
อย่าไปใส่เด้อ นี่นี่น้ำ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 นี่ลูกมันกินนมนี่
หัวปลาน่ะ บ่มีบ่เท่านั้น
แม่
โดย
กินไอ้นุ่มเลย
แม่ไปเกลือเขา
กิน กินมาไหนดิ
พูนอยู่นอกพูน
ดู
บ่
โอ้ย
โอ้ยไปมาเปิดตู้ไว้
นู่นนู่นนู่น นอนหน้าบอกว่าอย่าลืม
ไม่ไปเอา ปวดเปล่าก็ใส่ไปแล้ว
เพิ่นบ่ได้ลงมาเลยบ่แม่ใหญ่ คืน เห็นบ่
บออย่างมันบ่ได้ลงมาเลย
เออ
ข้าใส่ปลากับผัวละกัน บ่ลงมา
อ่ะปวดกินน้ำแดง
ผิดกันอยู่บ่
ไอ้เหี้ยพี่กันยัง
มันทางเปิดแล้วก็เลยบ่ลงมา
เกี่ยวดอก
เพื่อนเรายังอยากรับส่ง เขาไม่เห็นซ้อนก่อน
เบิ่งมือเช้าค่ำบ่ ยังบ่ทักหาผัวบ่ยังหาผัวบ่ถามหาผัวเลย
วันนะ แฮ่แฮ่ มาออกทางเลยลูก
เมื่อจะเมื่อวาน เมื่อคือกัน
หัวรักน้ำมันก็เริ่มจืดจางแล้ว
ราคาผัวนี่ก็บ่
ล้างมือดีๆลูกล้างมือดีๆบ่ลง พี่ปากกามาเล่นพี่ เบิ้งว่ะกันว่าโอ้ย มาพี่มาเล่นพี่ พอแล้ว
เอาเนาะ
นั่งกินแต่หึงเลยก็ยังอายทวนๆอยู่นี่ก็ได้ เดือนลาวเฮาเดือน11เหรอ ฝนยังเร่งมากโอ้ย
อีกประมาณ
มิกกี้
9 มื้อ
กี่ข่าวเด้อ
ก็ออกพรรษาบ่ นะ
นั่นไหน
ยังบ่ได้เหิงเนาะ
นะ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 
พี่กายเราเกี่ยวขาแล้วแล้วเนาะ
แล้วแต่ละปีนะโชว์ลายนะเกี่ยวเขาแล้วแต่ปีนี้ก็แม่นว่าฝนบ่ตกกับบ่ทันแล้ว มันพ้นดีเด้ปีนี้ข้าวมันก็เลยนานสุกนานอันออกฮวง คันปีใดแดดๆนะข้าวออกฮวงไวแล้วมันถืกแดดนะ เว้นบอกเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงนะ แป๊บเดียว ได้เกี่ยวของมันแดดตลอด มันออกไวมันสุกไว คันข้าวนาปีแล้วมัน ฝนตกตลอดมันก็ช้า โดย
อันน่ะหมู
เอาไปล้างแล้วก็แม่นะ
บ่ทัน
มีแต่มืดครึ้มตลอด เออ ปีนี้ฝนตกดี ไปล้างกับแม่ ไปล้างกับแม่
มาล้างก่อนลูก มาล้างก่อน
ไปล้างก่อนเร็วๆ เร็ว
บ่ได้ นี่
นี่ก็นี่แหละ เชิญ
เริ่มเลย กินแล้วเริ่ม
บ่ห้ามพี่ไปใส่
อันเดียว
ให้ข่อยนั่งกินข้าว มันบ่ให้ข่อยซ้อม มันอยากไปเล่นน้ำนะ จ้ะ
แม่
เอิ้นลุงได้ไหม ฮะ
นั่น
เอิ้นลุงฮีลงมากินข้าวกับลุงกี้น่ะ อยู่ไส หำ น้อย สาเหตุที่บ่ให้แม่กินข้าว เพิ่นสิลักมาเล่นน้ำนี่ นี่ น้ำขี้ตมนี่ แน่ๆๆๆ